สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทรถเช่าหมดสัญญาครับ อาร์ ดี ดี Car Center นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับบอลก็ จะมาพาดูรถโกดังกันนะครับ กับรถเช่าหมดสัญญาว่ามีรถอะไรน่าซื้อบ้าง แล้วก็ทำไมถึงขายดี แล้วทำไมต้องแย่งกันซื้อด้วยนะครับ ตอบให้ระดับที่หนึ่งเลยนะครับ ระดับที่หนึ่งเลยก็คือทำไมถึงแย่งกันซื้อ เพราะว่ารถเช่าเนี่ยเป็นรถราคาที่ถูก มันยังไม่ได้ถูกการปรุงแต่งหรือว่า เอ่อทำการเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขายแบบเรียวๆเลย ราคามันก็เลย ถูกกว่าตลาดนะครับ แล้วก็ส่วนตัว อาพาธนะครับ มีให้กันด้วยทั้งหมดสามคัน ทุกคันยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ อันนี้อย่างที่หนึ่งที่ทำไมราคาเราต่ำกว่าตลาดเนาะ นะฮะ แล้วก็ทำไมถึงขายดีนะครับ เพราะว่ามันมีช่องว่างที่จะไปต่อได้เนาะ บางคนที่เขาจะรู้จักก็จะเป็นกลุ่ม เกี่ยวกับกลุ่มทัวร์นะบริษัททัวร์ บริษัทอะไรอีก บริษัทเป็นเต็นท์เนาะ เต็นท์นะครับ แล้วก็เพราะว่าราคาเต็นท์เขาสามารถ จับต้องได้นะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ นี่แหละมันเลยราคาดีราคาถูกแล้วก็คนแย่งกันซื้อนะครับ บางคนทันบ้าง บางคนไม่ทันบ้างนะครับ บางคนเขาก็มองว่าเออเซลล์มัน อยากขายรถนู่นนี่นั่นไม่ใช่ครับ มันคล้ายๆลานประมูลเนาะมันคล้ายๆลานประมูล เพราะว่ารถทุกคันที่เอ่อเราถ่ายทำกันไปหรือว่าถ่ายให้ดูกันไปเนี่ยจะไปไหนรู้ว่าจะไปลานประมูลครับนะครับ จะไปลานประมูลนะครับ ที่แรกเลยนะครับสองเป็นลูกค้าเก่าที่เอ่อเขาเคยซื้อรถ เราไปใช้แล้ว แล้วพอมันหมดสัญญาปุ๊บเขาก็ซื้อคืนนี่เห็นปะก่อนที่จะมาถึงให้เราได้ขายได้ แล้วพอเราขายไม่ได้ หรือว่ารถมันจอดนานเขาก็จะหมุนไปลานประมูล รถจะถูกหมุนเดือนต่อเดือนนะครับ อันนี้คือบริษัทรถเช่านี่แหละทำไมมันถึงขายดีจัง เพราะว่าราคามันถูกกว่าตลาด แล้วก็เป็นกลุ่มลูกค้าเฉพาะทางก็คือทางเต็นท์หรือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มในนามของบริษัทที่ซื้อไปให้ลูกน้องใช้แล้วก็ราคาดีนะครับทำไมรถเช่าหมดสัญญา ถึง มาเป็นรถมือสองให้เราได้ใช้ เพราะว่าอาคเนเนี่ยครับอาคเนเนี่ยเขาเอ่อทำเกี่ยวกับรถเช่านะครับนี่นะครับเนี่ยพวกนี้คือเราซื้อป้ายแดงมานะครับอาคเนเขาซื้อป้ายแดงมาแล้วก็มาทำตามที่ลูกค้าเขาต้องการว่าลูกค้าเขาต้องการรถแบบไหนนะครับ บริษัทอาคเนก็ได้กำไรจากการเช่ารถมาแล้วนะครับ แล้วก็ มาปล่อยขายเข้าสู่ท้องตลาดมือสองด้วยราคาที่ต่ำกว่าตลาดเพราะว่าเราไม่ได้เก็บสภาพให้นะครับขายตามสภาพรถมายังไงขายแบบนั้นนะครับและมันถึงราคามันถึงต่ำกว่าตลาดนะครับเช่นเบนซ์คันนี้ขายไปในราคาสองล้านนะครับก็ทีมงานของเราเองนะครับทีมงานของเราเองก็ขายไปในราคาสองล้านนิดๆนะครับลูกค้าอยากได้ไปทำรถบ้านนะครับแล้วก็เจ้านี้ซื้อทั้งหมดสามคันนะเจ้านี้ซื้อทั้งหมดสามคันก็เป็นซื้อในนามบริษัทครับซื้อใช้ในครอบครัวนะครับนี่เห็นปะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายกลุ่มมากเลยแล้วก็ขายกันแบบโอ้โห จะตีกันตาย <laughs> หมายถึงว่าเซลล์จะตีกันตายมันแย่งรถกันรถมือสองมันเสน่ห์มันก็คืออยู่ที่ตรงที่ว่าเออมันมีความเรียวมันมีความที่รถยังไม่เคยถูกการทำอะไรหรือว่าการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็จะขายตามสภาพกันแบบนี้นะครับรถเป็นอะไรมารถชนอะไรมาเราจะเห็นไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดการมีการโกหกใดๆทั้งสิ้นรถชนบอกรถชนนะครับรถไม่ชนก็เราก็เห็นไปพร้อมๆกันว่ารถไม่ชนนะครับอย่างเช่นชุดนี้ครับเป็น ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบสาม ครับเข้ามาทั้งหมดเนี่ย ประมาณสิบกว่าคันนะครับแล้วก็ถูกล็อกไว้เลยนะครับก็ในนามบริษัทนะครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับ ขนส่งที่เขาโทรมาหาบอลนะฮะเป็นบริษัทเกี่ยวกับขนส่งเขาอยากได้เลยนะเขาอยากได้มากเลยนะครับทั้งหมดสิบห้าคันนะครับแต่บอลก็ไม่สามารถล็อกไว้ให้เขาได้เพราะว่ามันก็ติดเช่าสั้นเนาะติดเช่าสั้นอันนี้คือ หนึ่งจุดเก้า นะครับและอันนี้คือความหมายของ รถเช่าหมดสัญญาแล้วก็เสน่ห์ของรถเช่าเลยก็คือ เรียลไทม์นะครับมายังไงเห็นอย่างนั้นนะครับไม่ทำอะไรเลยทั้งสิ้นรถชนมารถจูบมานะครับ ก็เห็นกันแบบนั้นเลยนะครับนะฮะแต่ ในส่วนของ ตัว ทำไมรถเช่าถึงขายดีเพราะว่ามันถูกการ maintenance มาทุกระยะแล้วอันนี้คือข้อดีของรถเช่านะครับแล้วเราก็มีหลักการนะครับหลักการในเรื่องของการขายเนี่ยก็คือโอ้โหมันพูดได้เต็มปากเลยว่ารถเช่าเนี่ยต้องเป็นประวัติศูนย์ทุกคันนะครับอันนี้ก็คือข้อดีเลยเป็นประวัติศูนย์ทุกคันนะครับคันนี้ขายไปในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตก สามแสน นะ ตก สามแสน บาทนะครับเป็นอันติสเนี่ย นะครับสภาพแบบนี้เนี่ยลูกค้าซื้อกระจายนะครับลูกค้าซื้อนะครับมีกลุ่มลูกค้าซื้อแล้วคันนี้เตรียมที่จะไปเก็บงานแล้วนะครับ เตรียมที่จะไปเก็บงานแล้วนี่แหละอันนี้คือเสน่ห์ของรถเช่าลูกค้าเห็นเออบอลอย่างเงี้ยดีพี่สบายใจพี่ไม่อยากไปเจอใหม่ๆพอเจอใหม่ๆแล้วพี่ดูรถไม่ออกอ่ะมันไม่รู้ว่ามันพี่ก็ไม่กล้าซื้อนะถึงจะใหม่บางคันใหม่น้อยเดียวเอง เราไม่สามารถกอใหม่นะครับมันกอใหม่ไม่ได้นะครับอันนี้คือรถเช่านะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการรถเช่าเนี่ย ตั้งแต่ ปล่อยเช่าให้กลุ่มลูกค้าของอัคเนย์ แล้วก็หมดสัญญา แล้วก็มาจอดปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเป็น กติกาของเขาตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้น เราจะรู้ตั้งแต่แรกเลยว่ารถเป็นอะไรมาบ้างเพราะว่าเรามีแอดมินทุกกลุ่มเพื่อที่จะตรวจสอบว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ยัง เข้าศูนย์ยังต้องเข้าศูนย์เช็คระยะ หนึ่งหมื่น โลตาม ข้อกำหนดเงื่อนไขของบริษัทรถต่างๆไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะครับ เขาจะมีข้อกำหนดของเขาอยู่แล้วอย่าง Ford อย่างเงี้ยนะ เข้าศูนย์บริการก็คือหนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งหรือหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันกิโลหรือหนึ่งปีนะครับแต่ถ้าจะเป็นรุ่นของ Toyota ก็หมื่นโลเข้าทีหรือว่าหกเดือนเข้าทีนะครับมันต้องผ่านขั้นตอนนี้มาก่อนที่ จะมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่งั้นถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ รถที่หมดสัญญาเช่าแล้วเขาจะขายไม่ออกเลยนะ เขาจะขายไม่ออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็น ข้อตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ไมล์ศูนย์กิโลเลยเราเลย รู้เรื่องรถทั้งหมดนะครับรถมือสองบอลบอกได้เลยว่า อย่า ไม่ควรพลาดในเรื่องของรถเช่า หมดสัญญานะครับเพราะว่ามี ประวัติชัดเจนเอกสารชัดเจนนะครับแล้วมีทุกรุ่นด้วยนะฮะอย่างเช่นตัวนี้เป็นตัว Prerunner ครับนะครับเป็นตัว E Prerunner ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาก็อยู่ประมาณ หก หกแสนนะครับเออโทษที คันนี้เป็นตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เกียร์ออโต้แล้วด้วยสองคันเลย ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสาม นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสาม เขาไปขายกันหน้าร้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณสัก ห้าแสนหก ห้าแสนเจ็ด นะครับ ห้าแสนเก้า โดยประมาณนะครับเนี่ยมันถูกกว่าแล้วก็เราได้ข้อมูลที่ ชัดเจนด้วยจาก บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับถ้าซื้อรถไม่เป็นซื้อรถมือสองไม่เป็นก็ สามารถซื้อได้หรือโทรมาหาบอลได้เลยครับนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด นะครับเดี๋ยวบอลจะคัดรถดีๆไว้ให้นะครับ จะไม่น้อยไม่เยอะบอลมีหมดนะครับก็ อยู่ที่เรารับราคาได้แค่ไหนใช่ไหมครับไม่น้อยราคามันก็จะสูงกว่าคันไม่เยอะทั้งๆที่เป็นรถรุ่นเดียวกันเนาะ แต่บอลถามว่าถ้าไม่เยอะไม่น้อยนะครับมันก็ผ่านเรื่องราวการเข้าศูนย์มาเปลี่ยนถ่ายมาหมดแล้วจนมาถึงณปัจจุบัน นะครับเราก็เอาไปใช้ได้อีกกันยาวๆแล้วรถพวกนี้จะเป็นรถอันติสนะครับ ที่ขายดีมากๆเป็นรถฮอตที่ พ่อค้าชอบมากๆเพราะว่าราคา สามแสน บาทเนาะ ซื้อได้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Camry นะครับไม่ว่าจะเป็นปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ อย่างเงี้ย สามแสนกว่าบาทนะครับ สามแสนต้น บางคัน สองแสนปลายนะครับ ก็ แล้วข้อดีของเราก็ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ แคมรี่ของบอลเนี่ยเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นถ้าเป็นตัว เมื่อวานบอลทำไปสีขาวเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ปี ยี่สิบเอ็ด คันนั้น แปดแสน แปดแสนกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นปี คันนี้คันนี้เลยนะครับ คันนี้ราคา หกแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ เป็นปี สิบเก้า หกแสนสี่หมื่นหกพัน บาท เป็นปี สิบเก้า เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ นี่ถูกมาก ถูกมากนะครับ ส่วนตัวอันติสหน้านี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน บาท ปี สิบเก้า แล้วก็ปี ยี่สิบ นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ ถ้าใครหาอันติส หาแอลติสหรือหารถมือสองอย่าลืม รถเช่าหมดสัญญาบอลบอกได้เลยเนี่ย มันก็จะเป็นเสน่ห์ของมันเลย เราจะเห็นไปพร้อมๆกันเลย มันเห็นไหมมันเขียนว่า มีใบเคลมแล้ว เนี่ยรถสี่ปีห้าปีนะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีชนมีอะไรเห็น อันนี้คือเสน่ห์ของมันเลย ถ้าสวยก็คือสวยครับ แต่ถ้าชนมาก็คือชนมานะครับ คือบริษัท อาร์ ดี ดี ขายแบบตรงไปตรงมานะครับ จะไม่มีบิดเบี้ยวเลย เพราะฉะนั้นการซื้อรถมือสอง มาซื้อที่ บริษัทแบบนี้ หรือว่าบริษัทรถเช่าเนี่ย เรามีข้อมูลที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ ก็ รับมันมันบางคนเขารับได้อย่างเงี้ยอ่ะบอลบอกได้เลยว่าพ่อค้าซื้อเป็นบอลบอลก็ซื้อถ้าสมมุติว่าบอลเป็นหน้าร้าน นะครับบอลซื้อตรงนี้แล้วบอลก็ไปทำนะครับ แล้วบอลก็ไปตั้งขายบอลมีกำไรนะ เออเนี่ยพ่อค้าชอบเพราะว่าอย่างลูกค้าลูกค้าเขาเห็นนะมันไม่ใช่ว่าไม่มีคนซื้อนะเขาแย่งกันซื้อนะ เขาแย่งกันซื้อนะครับ แต่ตอนนี้ราคายังไม่เปิดนะครับ เนี่ยก็ประมาณ สี่แสน บาท นะครับ แล้วก็พวกนี้บอลเก็บงานให้ทั้งหมดเลยนะครับ อันติสตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ขายดีมากนะครับ ราคา สามแสน สามแสน ซื้อได้นะครับ เนี่ยครับรถเรามีเยอะอย่างคันนี้เลยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรามีหลากหลายมากแล้วรถเราราคาถูกมากๆ แล้วรถเราถูกต้อง ที่สุดเลยตั้งแต่มาเป็นแบบรถมือสองให้ เราได้ใช้งานกันนะครับ ให้เราได้ใช้งานกัน นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศโกดังของเรานะครับ ก็จะพาดูรถว่ารถเรามีหลากหลายกลุ่มมาก แล้วก็ น่าใช้ มากๆนะครับ เพราะ ว่ารถเช่ามัน เป็นทุกอย่างเอกสารมันชัดเจนหนึ่งเลยคือราคาถูกแน่ๆนะครับ ถูกกว่าตลาดแน่ๆ แล้วสบายใจแน่ๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นรถกันแบบนี้เลย เราเรายังไม่ได้ทำ นะครับ เนี่ยเรายังไม่ได้ทำนะครับ รถในลานก็จะมาจอดแบบนี้เพื่อที่ จะไปลานประมูลต่อหรือว่า ทางบริษัทเต็นท์มารับไป เพื่อที่จะไปจำหน่ายให้ ทั่วประเทศได้ใช้นี่พอเราซื้อแล้ว นะครับพอเราซื้อแล้วเราก็เกิดการที่จะต้องมาขัดสี ทำความสะอาดต่างๆแล้วรถจะสวยมากเลย นะครับอันนี้คือเสน่ห์ของรถเช่าแล้วก็ทำไมมันถึงราคาถูกเพราะว่า เราขายแบบนี้เราไม่ได้ไปทำขายแล้วก็ไปตั้งเต็นท์นะครับแล้วก็ ที่มาที่ไปชัดเจน ไอ้คันที่บอกว่ามีใบเคลมมีใบเคลมเนี่ยคันนี้ อย่างมอมเลย ก็ทำจะเสร็จแล้วขาวจั๊วเลย สวยมากเก็บเคลมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Altis อย่างที่บอลบอกเห็นปะ ตะกี้เรามองกันคือเก่ามากเลยทำไมรถมันอ่าซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เก่าหรอกครับมันขัดแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะสวยมากเก็บเคลมแล้วเนี่ยอันนี้คือเตรียมที่จะ ส่งมอบแล้วนะครับ รถสวยมากนะครับรถสวยมากข้างนอกข้างในสะอาดเลยนะครับเก็บกันแบบนี้เลย อันนี้คือเก็บงาน นะครับภายนงภายใน สวยมากนะครับสวยมาก เนี่ย นะครับก็อยากจะบอกไว้ว่า ซื้อแล้วก็ เราต้องมาทำแบบนี้เนี่ยดูดิมันไม่มีตำหนิตรงไหนเลยเพราะว่า บอลเก็บให้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าเก็บแล้วไปตั้งหน้าร้านเรา ร้านมีกำไรเบาะเบิกขัดหมดเลย นะครับร้านมีกำไรเยอะมากนะครับร้านมีกำไรเยอะมาก นี่แหละเหตุผลมันเลย ราคาถูกมากนะครับ ราคาถูกมากแล้วก็ตัว Vios เนี่ยแบบนี้พอลอกสติกเกอร์แล้วปกติก็จะเป็นรถแบบหน่วยงานนะพอลอกสติกเกอร์ก็จะเป็นแบบพวก สติกเกอร์ดีแท็กบ้างสติกเกอร์อะไรบ้างพอลอกออกมาแบบขาวๆแบบนี้แหละเนี่ย พวกนี้คือเก็บงานหมดแล้วสวยไหม น่าใช้เลยนะครับรถเช่าน่าใช้มากนะครับหรือ โทรมาหาบอลได้เลยนะที่ บอล อาร์ ดี ดี บอลพระนคร อาร์ ดี ดี Car Center นะครับสาขาบางนานะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกลุ่มไหน โทรมาเช็คบอลได้เลยนะครับพร้อมที่จะเข้ามาดูรถแล้วของบอลซื้อสดไม่เสียแวดด้วย นะครับจะเป็นทีมงานไหนก็ โทรมาเช็คกันได้เลยนะครับราคาก็ ตรงไปตรงมาเราไม่สามารถเปิดราคาได้แล้วเอออีกอย่างหนึ่งคือ รถเช่าเนี่ยเวลาเปิดราคาเขาไม่ได้แบบมาจอดแล้วมาตั้งเลยนะ เขาต้องรอครับต้องรอราคาพอราคาเปิดเขาก็ใส่กันเลยจองตุ้ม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 แต่ละคนมีลูกค้าอยู่แล้ว อย่างคันนี้เองเนี่ย เป็นตัว สองจุดสี่ รถน่าใช้มากเลยนะ สองจุดสี่ สองจุดแปด โทษที นะครับปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด ไม่ถึง สี่แสน แน่ๆเนี่ยรอราคาเปิด นะครับแล้วก็กลุ่มเราก็มีกลุ่มแบบการใช้งานแบบหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวตู้แบบนี้นะครับ เนี่ยตู้แบบนี้นะครับ ตู้แบบนี้ขายดีมากบอลบอกเลยขายดีมากแล้วก็ถ้าอยากจะเห็นรถจริงๆนะครับก็เข้ามาที่ โกดังบางนา อาร์ ดี ดี Car Center นะครับ สาขาบางนา นะครับ แล้วก็จะมีเจ้า Rocco ด้วย แล้วก็แคปขับสี่นะครับ แคปขับสี่นี้เราได้เป็นปีใหม่ ถ้าใคร หารถอยู่ก็โทรหาบอลได้นะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด โทรมาเช็คกันว่าเราอยากได้รถอะไรบ้าง ตอนนี้มี Fortuner นะ บอลเพิ่งทำคลิปลงไปนะครับ คันนั้นสวยมาก ราคา หกแสน กว่าบาทนะครับ หกแสน กว่าบาทก็ใครไวใครได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ รถมันก็ จะมาลงกันอยู่ ตลอดเวลา สต็อกมันต้องถูกหมุนเดือนต่อเดือน นะครับ ถ้า รถจอดไว้นานปุ๊บเขาก็ จะให้พ่อค้ามาซื้อในราคาที่ มันดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เลยจะเป็นตัว สองจุดแปด Rocco นะครับ สองจุดแปด Rocco หลังคาสูงแบบนี้นะครับ เมื่อวานบอลทำคลิปไปแล้ว ส่วนตัวนี้ก็คือ Rocco เหมือนกันได้ถูกการจองไปแล้วนะครับ รถทุกคันที่เราเห็นอาจจะ ต้องโทรมาเช็คก่อนนะครับ บางคันก็ ถูกจองไปแล้วนะครับ บางคันก็ยังไม่ถูกจองนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกชุดหนึ่งก็คือ นี่เดี๋ยวพาไปข้างหน้า โอ้โหคันนี้ยังไม่เปิดราคาเลยนะครับ แต่บอลก็ ทำคลิปลงไปแล้วแหละนะครับ ก็คือคันนี้ เป็นชุดหนึ่งที่เข้ามา ในทะเบียนของหกกอไก่ต่อเต่า เนี่ยหกกอไก่ต่อเต่าเนี่ย รถเนี้ยบอลบอกเลยราคายังไม่เปิด ถ้าใครเห็นก็ บอลมีให้ทั้งหมดสิบ อยู่เทพารักษ์สิบสองคัน แล้วก็อยู่บางนาเนี่ยสี่คัน นะครับ ทั้งหมดสิบหกคัน คันนี้ราคาไม่ถึงสี่แสนแน่ๆ ไม่ถึงสี่แสนแน่ๆ ถ้าใครอยากดูรถไว้ใช้เนี่ย ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ จะซื้อให้ คุณพ่อคุณแม่ใช้นะครับ หรือว่าจะซื้อให้ พนักงานของพี่ใช้ก็ บอลว่าคุ้มได้สี่ประตูด้วยเนาะ ได้สี่ประตูได้ ตัวสูงแล้วได้เกียร์ออโต้แล้ว รถปีสิบเจ็ดเลขไมล์อยู่ประมาณสัก แสนกลางถึง ถึงสามแสนนะเซตเนี้ยแต่มาก่อนเลือกก่อนมีไมล์เก้าหมื่นอยู่คันหนึ่ง ไมล์แสนสี่ที่เห็นนะ ไมล์เก้าหมื่นน้อยสุดแล้วก็ไมล์แสนสี่นอกนั้นก็จะกระโดดแบบ สองแสนหมดเลยแต่ด้วยราคาที่มันไม่ถึงสี่แสน มันแลกกันอยู่แล้วสบายมากหมดแน่ๆสิบหกคันบอลว่าเปิดราคามาหมดนะตัวนี้นะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Rocco เออโทษทีตัวสี่คูณสี่เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ แต่คันนี้ถูกล็อกไว้แล้วเนาะ ล็อกไว้แล้วสี่คูณสี่ขายดีครับน่าจะไปแบบภาคเหนือเนาะพ่อค้าก็มามาเหมาหมดเลยนะครับสี่คูณสี่แทบจะ ไม่ได้ขายเลยนะครับ แล้วเนี่ยมันคือโกดัง รถเช่าทั้งหมดเลยทำไมมันถึงขายดีนี่แหละเหตุผลว่ารถเช่าทำไมถึงขายดีหนึ่งเลยเหตุผลแท้ๆเลยคือราคาถูกกว่า เต็นท์ถูกกว่าตลาดบางคันฟุกๆหน่อยก็เป็นแสนราคาไม่แน่ไม่นอน ขยับขึ้นขยับลงแต่ถูกกว่าแน่ๆแล้ว สองเราได้เสน่ห์ของรถที่เคยใช้มาแล้วด้วย แล้วถูกการ maintenance มาเข้าศูนย์ทุกระยะประวัติศูนย์แล้วก็ไมล์ต้องแท้ด้วย อันนี้คือข้อสองของรถเช่าหมดสัญญาที่ เราจะไม่ถูกการโกงใดๆเกิดขึ้นเลยเพราะว่า มันเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆแล้วก็ไม่ใช่บริษัทเล็กๆที่จะสามารถโกงกินกันได้ชื่อเสียงบริษัทเสียหายหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเนี่ยชุดนี้เตรียมไว้ได้เลยครับก็คือ ถูกแน่ๆนะครับราคาไม่ถึงสี่แสนนะ เดี๋ยวบอลจะลงไปคลิปไปวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับก็ ฝากติดตามด้วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยเนี่ยเห็นปะ นี่แหละคือเสน่ห์ของรถเช่าเนี่ย เนี่ย ไม่ถึงสี่แสนแน่ๆคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมี ไมล์อ่ะคันนี้นะครับไมล์เลขไมล์อยู่ที่ แสนห้าตกแสนสี่ นี่ แล้วก็มีบุบเนาะนี่ เนี่ยคือเสน่ห์ของมันเลยนะครับคือเสน่ห์ของมันเลย เพราะฉะนั้นเอาไปนี่เห็นปะรถชนมารถไม่ได้ถูกการแก้ไขจนกว่าจะซื้อนะครับ ซื้อแล้วบอลถึงจะแก้ไขให้เก็บทำความสะอาดให้อันนี้คือรถเช่า หมดสัญญาเป็นไง เนาะน่าใช้นะครับสำหรับคนที่เล็งหารถมือสอง อยู่อย่าลืมมาเช่าครับแล้วก็โทรมาหา บอลพระนคร อาร์ ดี ดี Car Center ได้นะครับแล้วเราก็อยากได้รถอะไร Fortuner บอลทำไปแล้วเมื่อวานนี้ หกแสนกว่าบาทนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับเข้ามาดูรถได้ เนาะ แคป รถใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวเคอรี่รถใช้งานนะครับเป็นรถโรงแรม เรามีกันหลายกลุ่มมากนะครับเรามีกันหลายกลุ่มมาก คันนี้ขายดีแน่ๆนะครับ ลองทักเข้ามาหาบอลนะตัว E เกียร์ออโต้ตัวสูงแล้วคัสซีสวยมากรถสวยทุกคัน ติอย่างเดียวคือถ้าให้บอลพูดตรงๆก็ในเรื่องของเลขไมล์แค่นั้นเองแต่ราคาสี่แสนเอาไปก็ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ กับ E Auto เนาะ แล้วก็รถตู้ที่นี่สวยมาก นะครับบอลขายได้เยอะมากนะครับบริษัททัวร์ก็มาเอากับบอลเยอะมากนะครับตอนนี้บอลก็มี ดีลไว้สองบริษัทแล้วนะครับก็ ไม่อยากให้ไปที่อื่นแล้วนะครับก็แนะนำกันที่เอารถดีๆไปใช้แล้วก็ เอารถที่มันมีเอกสารทุกคันเนี่ยไปใช้แล้วเอารถที่มันมีที่มาที่ไปประวัติศูนย์เนี่ยไปใช้นะครับ อันนี้พี่ใช้ต่อกันได้ยาวๆเลยพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยเนาะ นะครับแล้วก็บอลก็สามารถพูดได้ทุกคันนะครับ สามารถพูดได้ทุกคันเพราะรถเรามีหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น Camry Altis นะก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากให้โทรหานะครับแล้วก็เดี๋ยวบอลจะหารถ ดีๆไว้ให้ใช้กันเนาะ อ่ะบอลฝากไว้เท่านี้ครับกับ สายๆวันนี้นะครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท อาร์ ดี ดี Car Center ครับบอลพระนคร Car อาร์ ดี ดี ครับแล้วก็ รถเช่าหมดสัญญาครับเป็น รถมือสองที่น่าใช้มากๆครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ เบอร์โทรบอลก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ดนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ดนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับบอลก็ พาทุกคนมารู้จักรถเช่า นะครับให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็ โทรหาบอลได้เลยนะครับลานบอลใหญ่มากนะครับแล้วก็มีรถให้เลือกหลากหลายกลุ่มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ Fortuner นะครับแล้วก็ รถเจ็ดที่นั่งรถตู้นะครับบอลมีครบทุกกลุ่มเลยนะครับก็ไม่อยากให้ คนที่อยากได้รถมือสองไว้ใช้สักคันก็อยากให้ได้รถดีๆไปใช้รถราคาดีๆไปใช้แล้วก็ ถูกการ maintenance มาทุกขั้นตอนนะครับ อ่ะฝากไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากๆครับบอลฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็บอลก็จะมาอัปเดตรถเรื่อยๆรีวิวรถเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากสำหรับ การติดตามทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ บอลขอตัวก่อนครับแล้วเรามาเจอกันที่ อาร์ ดี ดี Car Center สาขาบางนาอยู่ติดกับไบเทคบางนาเลย search คำว่าไบเทคบางนาได้เลยเนาะ ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ